สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสมองสุบอนพบเพาะกับส่องบ่าวขวัญ
โอ้ขี้โพ
บ้านนา กินสมน้ำกันพี่น้อง แม่น้องเดือนภาษา
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องอัดขี้โพไว้ก่อน
จากทางใดวิวมันเจ๋งเนาะ
เจ๊
นี่เอาทางนี้
เดี๋ยวก็ตวงเลย
ปลาแดกบ่อยากตวงเด้อ ตัวมันตวงผัดบ่มีน้ำ
รู้อีกก่อนได้แม่น้องเดือนพี่น้องเลย อ้าวหมวงนอกอีกที
จ้าแบบบ่มีแกนได้
หมวงเหี่ยว
หมกม่วงสองหน่วย10,000ทุกคน มันอยากเหลื่อมเด้อทุกคนเพราะว่าแสงแดดมันต่อกับอันกะโหล
เอาทางนี้ก็มากไปแล้ว
บ่นี่แหละเพราะทางนั้นพอจากมืด บ่าวขวัญไปทำงาน3-4มื้อเลยทุกคนยังบ่โทรมาเลยโทรมาตั้งแต่มื้อนะ ยืมโทรศัพท์เขาเจ้าโทรเพราะว่า
สี่มื้อเลยบ่นี่ ไว้
แม่นจิฮอดแล้วดอก ไปวันพุธบ่คือจัง
อืม
อัน เฮาให้ถือไปเพิ่นบ่ถือทุกคนว่าเอาไว้ให้ลูกชายเล่นว่ะ
ถือหยัง
โทรศัพท์
บ่ถือไปจากเครื่อง
แน่
อืม
เมียคุณพ่อติดต่อพ่อบ่ได้เดี๋ยวเนาะ
<laughs> เอาไว้ให้ลูกเล่นว่าเครื่องนี้ก็ให้น้องมวยถ่ายคลิปถ้าสิเอาไปถ่ายพุ่นมันก็บ่มีเวลาเด้ทุกคน
มึงเนี้ยบ่ได้ทาครีมนะแดดใส่กับมือ
ข่าวดีแม่น้องเดือนพอน้องเดือนสิมาเลยทุกคน ถ้ากินขนมเกาหลีทุกคน สบายดีทุกคน
รอรุ่นพี่น้อง
อากาศดองมาแล้วถึงจะมาหา
ของเกาหลีบ่
เมื่อกี้ ไม่ได้หรอก ทำไมเอาถุงเงินหรอก
นี่นะเพิ่นมาหอดเพิ่นสิมาเรียกนี่นะเพิ่นสิมาซื้อขนมอยู่เล่าเรียก
สมเนาะมัน
อืม
เปิดตลาดเมื่อกี้นี่นะสด มันเหนียว
นิดหน่อยกินญี่ปุ่นเลย
เหมือนกรอบ
เหนียว
เมื่อวันแสบนะบ่
อืม
น้องจักจันก็สิตามไปนำลังอีกทุกคนวันที่15บ่ เพิ่นว่าได้ยินเขาว่า
บ่ ไปบ่
วันที่
อืม ไปเลยรถ ไม่เหมือนยังเที่ยวมันยังเที่ยว
ไปเนี่ยสิไปที่มา
เขานักติ้วป่ะ
ติ้วแล้วติ้วลงไปจะมาค้าม
เดี๋ยวสิบุญไปดิ ไปกองกับบ่ได้ไป
ได้ไปเห็นบอก
บอกเลยกองไม่ได้นั่งตอบกับพัวไป
มึงไปก่อนนะ
นั่งตอบเฮ็ดอยู่เด่น กับบัน คำชีดา
จะมีเขามาสอนดิ
หาหมูเขาอยู่
ติ้วก็ลงเลย ลงน้ำมันแม่ โอ้ย
หาหมูเขาอยู่
ไปแลกให้หางานให้บอกคนหางานให้โทรหาบ่ได้เด้อทุกคน
เพิ่นไปอยู่กับไผแน่
ไป วันน่ะ ไปตูนน่ะ
ก็ไปอีกบ่มีโทรศัพท์
หกคน
บักงาม
ยาวออยปลูกมีโทรศัพท์ประตูมีมืดมีระเบิดบ่มี
อืม เดี๋ยวโทรหาปกเนาะ
ปกก็โทรหาบ่ได้ปุ้ยเขาสิแม่นเขาบ่เติมเงิน
เอาไปซื้อชิมค่ะ
มื้อชื่นโทรได้โทรมาหา
เงินเบิดแล้ว
อยากมาเติม
แบบซิมเบิดตัวใส่ใหม่เงินเบิดแล้วสัญญาณนี่บ่ขึ้น แชทบ่ได้ยังบ่ได้
เขาบ่มีสัญญาณ
เก่าเงินเบิด
Wi-Fi ให้เนาะ
บ่มีแล้ว
มีแล้วเออคือบ้านเขาจังคนดำหน้าเนี่ย มันถือเพื่อนเฮาแบบมีสัญญาณ ไฟ
พวกเจ้ายังใส่อยู่
บ่เติมเงินเขาใส่แค่บ่เติม
บ่ต่างกับบ้านเฮาไปได้ดอกเพิ่น
ยาดิยา มือลืม เติมก็คือเก่านะ เขาบ่ใส่นี่นี่ แมนยูพกผ้าได้ก็ผู้หนึ่งพกไปแหละผู้หนึ่งบ่ ห้องมากันอยู่ก็กลัว
ใส่บัตรคือเก่าอะ
เอาบานมา คือนั่งจันออกไปเลยหน้ามันถือไป อยู่บ้านมันบ่มีเออน้ำดูกากะ
ต้องบอกให้ดู ของลูกกูโอเค
ตอนนี้ของแปะอะไรอย่าง
เอาหัวก้อนกู
ไปเนาะ
ได้
ไปบ่
อยากว่าได้ โอ้ยได้
คืนจะว่าสิไปแม่
แค่แบบนี้ขวดแค่นั้น
บาทเดียวหิวรถ
เก่ง
อยู่รถเขาเพื่อน
เออ
บ่กล้าถอยอย่าบ้านก็
อย่าบังกล้องลูก
นับเป็นทางเข้าไปทาง
ไปกินของเล็กน้อยพุ่นนะลูก
ถ้าแม่นบื้นก็สิได้ไปอยู่นะหากบ่บื้น
อยากว่าไอ้น้อยเห็ดอ่ะเพราะอะไร
ระเบรกบ่
เอออะไรอยู่นะเอื้อยบ่สิให้ไปนำอยู่หรอ
เราไม่บังกล้องครับ
เฮ้ยสิฮียังหั่น สิฮี ผม
บอกกินตัวนี้
บิจังบ่ซื้อให้พ่อแห้งน่ะของเด็กน้อยเนาะ
บักน้อยมันป่าที่ไหนยังโอ้โห
เอากินกิน
ก็แม่ค่ะ
จะดินให้โลกกับสิมาคืออันไอ้พี่น้องเวียดนะได้เงินกระดอกกระเดียขึ้น
ไอเบียด
เอาแบบ
เอาอย่างนี้
เอาไปลงนะเพื่อน มันบ่ถือ ห้าไอ้เฮาหมู่เพิ่นน่ะ มาหนึ่งลงมาได้
หาเงินพิเศษทุกคน
ได้แต่สองคนน่ะเอาน้ำ มาหนึ่งอ่ะได้อันนี้แต่สองคนเอาน้ำ บานเดิมแล้วเลยลงมาเลยมาขวกเฮาอีนางลงน้ำอ้ายนี่แล้ว
เขาก็หลินเป็นเนาะเดี๋ยว
ไปลงมันแล้วบ่ได้หมู่เพิ่นมาหายเจ้าดวงซวยยังมาลงน้ำอ้ายข่อยเพิ่นว่า ดวงเจ้าซวยยังมาลง เมียเตี่ยว มันดวงซวยเอาไหวลง
อร่อยนอนก็ไม่
จ้า เมื่อคืนนี้ถ้าแรงฮัลโหลไอ้บอกอยู่ทางนะ แนวไป11 11
แล้วว่าเจ็ดนะ
แค่หลงบ่จักจักสิลบยังเป็นมืดๆเป็นปากหยอกหยอก เปิดออกมาอุ้ยเปิดก็ดีใจบ้าถึกว่า โอ้ยลอย
นี่ค่ะกินสมนั่ง
แม่แล้วหูเด้
อยู่ในก็มีแม่น้องแม่ซื้อตัวอยู่ใน
แม่อยู่ทั้งห้องแม่มาเขาเบิ่งโป้เขาเบิ่งออก
ในก็แจ่วใน
เจ็ดอ่ะเจ็ดเนี่ย สี่ช่องเอียว
เขาลงหมวดตลอด
สบายดี
ไอ้เพื่อนมากระดอง
ไปบ่เฮ้ยกลางเว้นนี่
เชื่อมสิ
ก็เห็นเหมือนยาไปแบบยาไปเบิ่งวัดนั่น
ได้กินก่อนเป็นตาหัวเลยเห็ดในคลิปนี่ อยากวนหนาเดือนนี้
เฮ้ย มีสร้างไปตั้งหัวอยู่สะ
เออหนาแดงกำหำ
มีสร้างหันใดบ่งามเลยบ่
เออ อืม
ตากล่องกับพี่น้อง ไอ้ปุ้ยงามอยู่ลูก
บอกฮู้เออ บอกฮู้โอ
บ่ฮู้สร้างพิจารณา
ทุกคนธรรมดาดิ
ทำไม่สร้างบ่งามเลย
เออ มีหมูตอนนี่
ยาดำสิบริคายว่านี่แหละ บอกว่าได้กินกันแล้วกันนะ ก็ยังทำหาจิบขาว มาก็ว่าช่องขวดเพิ่ง
อะไรฮะขนาดดึงขึ้น
เจ้าเบิ่งนะเมีย
อะไรก็ซื้อมากินบะ
ว่าเหี้ยนั่นนี่บ่อยากคอยมีมันได้อะ
ตอนนี้ถ่ายได้
บ่แม่น เราบริอันพวกเรากินกันหนึ่งยังบ่ได้เบิดขวดกินแล้วอ่าง
เออเนี่ย บ่ถือเลยค่ะ
มีแต่ย่ามันอ่างแล้วมันกิน
แม่แคนดี้เอาโทรศัพท์ไปบังกล้องตอนนั้นน่ะ
บ่ถือ มันกระเพาะคนละกระเพาะสงสัยมันบ่ได้เป็นกระเพาะ
ดาวคือการดาวกินแล้วอ่าง
พวกบ่ได้เป็นกระเพาะ พวก
เอาไง
โอ้ขี้หมูอ่าง
ยา
เอาไป
อ่างยุ่งความกินมึงแสดงว่าหมอน่ะเป็นกระเพาะมันหนักบ่ฮู้โตเด้
มีกินอยู่
ยาเขาดีกระเพาะบ่แม่นยาอ้วนดอก
บอกแล้วแน่ทำไม
ถ้ามันไปเอา มันแบบ
ส
บักควรนั้นเป็นกระเพาะเห็นบ่มันทำให้บ่อยากเข้านะกระเพาะมันอันนั้นแหละกู
มะม่วงเมื่อวานกินดีดอกยังได้ เอาหวานๆจักหน่อย มันเป็นมะม่วงเหิมเด้ทุกคน
แล้วใช้ชูของเด็กน้อยน่ะ
ป้ามาแม่มองเล็กหน่อย
หอยก้อยเจียว
แกแก้วโหดที่อ่ะ จะเกิดเจ็บไม่ได้
อืม
เพิ่นนี่พัด
รสชาติ โหดจ้า
อยากใส่เสื้อแขนยาวอุ้ยงามเด้
มันเป็นจาน โอ้ตายด้วย
ดัง งามแฮง
เออดอนกับจนดึกได้จากเมืองกัน
ให้เราขับรถใหญ่
มาทวงน้องว่าน้อง มาทวงน้องว่าโอ้มึงตุ้ยมึงงามคือน้องว่าซั่นน้องก็ดีใจได้น้องก็ มาฉีดทางหลัง มึงอย่าจอยเด้อว่าซั่น โง่ว่าเมื่อนี้กูสิกินข้าวได้ <laughs> เอาเบิดกำลังใจดงมื้อเช้าขี่รถไป ไปไล่ป้าเดี๋ยวสะเจ้าคือมาคืออึ่งเผา <laughs> คอยแล้ว โอ้ยคันแนวนี้ <laughs> อดเข่าซะก่อนมือหนึ่ง
กัดน้อยๆลูกอย่ากัดร้ายกัดน้อยๆ กัดน้อยๆ
ตอนจ่อยก็เจ้าว่าคือลิง
เขาบ่ทันได้ซันเพื่อนแล้วทำได้นี่เนาะ
เขาจะ
แล้วแล้วนั่นนี่12โมงแล้ว
ทำไม
ป้าคือ ไปที่เจียวแล้ว อยากแรกอยากไปเบิ่งนี่นะสันเพ
เมื่อคืนนี่แยกเงินไว้อีกคักแน่ได้
บอกให้แม่นป้าถามเนี่ยตอนนั้นกูก็สิ น้องเมีย
เขานอนแล้ว
เดี๋ยวว่ามันเป็นหมูเอ้ยนี่ป้าป้าอยู่
เอาขึ้น แขนเสือ
วันที
ลูกเอ้ยอย่าเพิ่มห่ลายเสียสวนกะ
17 ทุกคนเพิ่นเอาลงอันเพิ่นอัน
เงินยังบ่มีได้กินอยู่สวนนั่น
ส่งสการ มื้ออื่นนี่บ่อีแม่ว่านะ
อืม
สังฆทานบ้านเฮานะ
อืมมาห้องมือ
มื้อนี้บ้านที่สว่างทุกคนไปสังฆทาน
มันเก็บต้นสร้างปีเด่น
มื้ออื่นจังสิให้อีแม่เอาลงไปให้ดอก แม่สิไป คิดอยากไปอยู่ทุกคนเอ้ยแต่ว่าน้องว่าขี่บ่มีไผเอาเนาะเพราะว่าแต่เก่าบ่าวขวัญเพิ่นอยู่ยังว่าให้บ่าวขวัญเอา
แซ่บไป 50 บาทคือถุงละ5,000
อยู่ไส
ตำมั่วก็มี
เพื่อนไป
กินเฟอห่อนๆไปยาเบียร์เย็นๆก็มี
เอาล่ะทุกคนน้องมวยสิได้ลาคลิปแต่เพียงแต่นี้พอกันคลิปหน้าเด้อสบาย
บ้านเนาะที่สว่างเฟอน้ำตก
เพื่อนไป
ดี
เอว